พี o o ่น้องครับเฮดละง้อครับโอ้ฟ้าครับนี่ครับไข่ครับโอ้ดโหครับครับเห็นมั้ครับยังหมุเป็นดอกครับมันเป็นหางกับเป็นไข่ครับครับอยู่กับช่องนุยชาล่าชาแนลนะครับพี่น้องมื้อฮาสิพาพี่น้องโอ้โหหลุดตกหลุมไปหาเฮดครับเฮดละง้อครับไปกันเลยครับมาครับมา เนี่ยขวาเนี่ยซ้ายโอ้เลเลยโค้งรับพี่โ้้งรับไปแล้วไปแล้วโอเคนี่ครับเส้นทางการเดินทางครับเราจะผ่านโคฮินครับ The and watch This ไปก่อนอหน้างป้งครับ,บ,บ,รบพี่น้องพีน้ครับมาด,ดอนนะข้นไปเดียวแล้วเอเคพี่น้องครไปหาเ็ดครับมุฝ่ามุดงไปไปเละครับไปครับเ,เื่อย กับนายพานครับนายพานตีครับนายพานตีครับเพื่อนหลายเมียรครับจะเป็นเมียมาน,นี้เป็นสิบเก้าคนเลยบอครับโ้เห็นยังนี่พี่น้องครับเห็นลงงกครับเป็นบุญตาครับหากันเด้เห็นมันใครให้ลงงกอยู่บ่ล่ะ <c oughs> ครับพี่น้องเป็นเห็นละง,งะบ่ ใช่ใช่ครับเห็นเห็นอีกแล้วครับพี่น้อ,นอ,องอนี่ครับเอกตรงนี้อ่านน่ครับนี่ครับเห็นอีแล้วครับโอ้เห็นหายอยู่นี่แหละมันหายเงียเนาะมันบอกมันถึงมากไปต่อครับพี่เนาะเห็นอีกแล้วครับนี่ครับโอ้มันหายกับเปลี่ยนสนิทมันหายแล้วครับ ไปต่อไขให้เ็ราง้ออีกนะครับเงบ่ครับไปต่อครับรกำลังเปิดไข่อยู่ครับโอ้นี่ดินี่ครับนีค่ครับ,รรอรบโอ้รับเห็นแล้วครับโอ้ครัไม่นี่นนนครับมาจุ่งนี่แถวนี้แหละนี่เพราะว่ามันถึงก็ กุ้งโงเขาเอยบักบักปากจมูกเออยืดยาวเห็นอีกแล้วครับน่าจะเป็นไข่เห็ดละโงะครับไข่ไก่้ป่าปะนี่ครับพี่เนาะมันหายะนี่กำลังเป็นไข่ครับพูดสิิฟ้าครับนี่ครับไข่ โอ้มันพูมิใจเลยเฮ้ยมันจะได้ทายมันคือบปาดถีมันออกมันกระโนนนเตีมันตัวโอ้ไข่ครับโอเคมันบอกไข่มันบุเห็นบุเห็นบเห็นดอกบานเป็นมันขี้ยครับพี่้อ นี่ครับโอ้น่าจะอยู่ดอกเดียวครับเราเดินทางมาเห็นครับนี่นี่ครับนึ่งสองามครับสีครับนี่สี่โอ้บหนึ่งม่โอ้รงองเามสออาี่โองไาี่โ้นองสาม้หนึ่งมสามสสร้างครับาี่น้อง พี่น้องครับพี่ละโง่ครับโอ้ไข่เป็นว่าทางใต้ฮะอือหือเนาะมีตะไคร้ใหญ่เลยพคนอ่ะครับพี่น้องพี่ละโง่ไปครับบ้านเ <laughs> สียงฟ้ากระห้องเห็ดก็อยากได้ฟ้ากระห้องไปเลยครับลุยเลยเนาะเลยบ่เห็ด้อบอ่ ต่อไปเลยบุญไปครับเข้าดอนครับพี่น้องไปเรื่อยๆนี่ครับหนึ่งสองเอ้สามเอ้สี่กำลังจนไข่อยู่ครับพี่น้องนี่นี่น,นี่นี่ครับ มาครับครับเอาพเอาไปเอาไปแกงครับโอ้ยขาด้เดี๋ยวกใส่น้าใส่มืยผมีด้วยเบงดูใครเบืรู้อ้ยโอ้แลครับไปหาใส่มาเหมืนมีสำีกันเนาะเขียบืงนีกมี

นี่เขาเอิ้นคววหินครับนี่ครับพี่น้องท้้งหน้าผมนี่ครับให้เบ่งบรรยากาศนะครับถึงเวลาอวยรถกลับนะครับพี่น้องกลับบ้านครับบรรยากาศตอนกลับบ้านนะครับนี่ครับพี่น้องครับเขาเอิ้น่าขัวหิน Yeah, this legacy You gon' see what's left of me You gon' see success in me You ain't seen the rest yeah. I just wanna be the best at what I know Better than the yeah. rest, yeah. just watch me go Put yeah. me to the test and watch me go This is my quest, I'ma make it home They call me obsessive, oh I know Call me self with my notes Call me aggressive with my flow Call me offensive, even though I oh, ain't gonna lie, life's tough Try to get by, life's tough Try to do it right, it's not enough

ลิ้นจีน่อะไ,ไรนะครับไม่รู้ว่าไปทางไหนนะครับ เพื่อนเฮ็ดยังน so ี่ีครับเฮ็ดเพิ่งแดงครับอ่านอะเฮ็ดเงเลื้ยงเฮ็ดยังเดพื่องเลืองคิวครับเฮ็ดยังเนบ้เนี่งเออเฮ็ดนี่ครับไข่เฮโโครับนี่ครับเฮ็ดนี่บวา มันไข่เฮห้ละงากความคลายแท้ครับพี่น้องครับหลายจากไปหามาแล้วครับปัญหาเฮ็ดสวนซาดดไว้เห็ดชิ้นเลยจักเฮ็ดยักอันนี้เฮามูจักแล้วกินม่ได้กับทิ่มเลยเออกินไดอยู่อ๋อ ทำให้โลโก้กำลังเป็นไข่อยู่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับไข่มันแยกกังหางครับอันนี้เอาไปขายครับนี่เอาไปขาคายนะครับนี่โลนึงครับคุณบอกมันถ่าคุณเปิ่เฮ็ดเพิ่งซากอหมือนกันเว้ยครับพี่น้องผลงานมือนี่ใช่บอกมั่นแล้วก็บอก นี่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ซำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับลากับไปกับภาพมีเห็ดนี่ครับอันนี้จ้ามันยังมุ่นนะครับวางสองโลนะครับไข่มันครับมันยังหมเป็นดอกครับมันเป็นหางกับเป็นไข่ครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ